สวัสดีครับอยู่กับสำนักงานข่าวจ๋องแจ๋งนะครับผมผมบอกเลยว่าเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับผมชื่อก็ไม่น่าเชื่อถือ <laughs> สวัสดีครับอยู่กับจ๋องแจ๋ง news นะครับสำนักงานข่าวที่ไม่มี fake news นะครับผมเชื่อถือได้จ๋องแจ๋งครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยชื่อก็ไม่น่าเชื่อถือเลยสัสวันนี้ครับเรามาตามรอยนะครับผมบอกเลยว่าเราสนใจในพฤติกรรมของการตีกันอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมหลักๆแล้วนะครับผมมีการชิงพื้นที่แย่งผู้หญิง
อ่าครับผม อันเนี้ยชินอันนี้อันนี้ชิน
เพราะผมแยกกับคุณบ่อย <laughs> มีดึงไปดึงมาเล็กๆน้อยๆแต่สรุปแล้วก็คุณจะได้ไปตลอดผมก็เข้าห้องนอน
ดึงมาได้ อ่า ผมได้ผมได้เออ
<laughs> อยู่กับจ๋องแจ๋งอยู่กับจ๋องแจ๋งนิวครับ
<laughs>
<laughs> วันนี้อยู่ที่ลพบุรีบอกเลยว่าเราจะค่อยๆเดินไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูที่เกิดเหตุ
อ๋ออันนี้เหมือนรายงานสดรายงาน
ครับรายงานแหล่งข่าวน่าเชื่อถือได้อยู่กับผมจ๋องแจ๋งครับ <laughs> ไอ้แหล่งข่าวเฮียนี่ขายสปอนเซอร์ไม่ได้เลยแหละคือเรามาลพบุรีอ่ะพี่เราไม่เคยแวะเลยนะปางสามยอดเนี่ยข่าวล่าสุดมีการตีกันของลิงไม่รู้ว่าชิงพื้นที่แย่งอาหารหรือว่าตีกันเรื่องสถาบันอันนี้ยังไม่แน่ใจนะ
แล้วก็มีหยามมีอะไรกัน
มีหยามีอะไรกัน
มีอะไรต้องโดนละ
<laughs> อยู่กับผมจ๋องแจ๋งครับ <laughs> อันนี้ชื่อวัดนครโกษาอันนี้เขาบูรณะแล้วไง
บูรณะแล้วก็เลยมีค่าปูน
ใช่ผมว่าน่าจะเป็นอิฐโบราณเลยว่ะพี่ เห็นเลขสี่ไหมนี
เฮ้ย่หวยเพิ่งออก
คนล่าฝันคนล่าฝัน
<laughs>
<laughs> ผมอยากจะได้ข้อมูลนิดนึงว่าเฮ้ยลิงเขาตีกันทำไมอะไรเงี้ย
อ๋อเรา
แล้วเขารู้เรื่องอะไรบ้างในสังคมไทยอะไรเงี้ยพี่
เราก็เลยลงพื้นที่
ใช่ครับผมอยู่กับผมจองแจงนิวครับ <laughs> คุณรู้เรื่องที่รัฐบาลไหมครับไม่ออกสักที
สัมภาษณ์ตัวอื่นบ้างดีกว่าไอ้นี่ไอ้นี่มันออกเร็วเลย
<laughs> มันมาท่อนฮุกเลยอะ โอ้โหพี่ต้องร้องล่างเลยอ่ะ
ทำไมวะ
ห้ามมาสัตว์เลี้ยงขึ้นไปอ่ะ
ชิบหายแล้ว
<laughs> อันนี้สามประการที่พี่บอกใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวขึ้นไปไหว้อะไรสักนิดนึงดีกว่าทำบุญทำบุญนะหน่อยพี่ฮะ
เราดีกว่า เราดีกว่า
<laughs>
จอดตู้นะ อย่าล้วงออกมานะไอ้นี้ชอบล้วงออกนะ
เอาออกไงเนี่ย <laughs> มันติดอยู่แล้ว
อุ้ยจะซื้อเบนซ์อยู่แล้ว สาร
ระวังนะคุณต้องคล้องคอนะปกติผมจะแบบใส่แขนอย่างนี้เดี๋ยวมันกระชากไปดิไอ้เหี้ยมันกระชากกล้องฟิล์มไปมันฮิปเตอร์ตายห่าเลยนั่นน่ะ อ๋อเอาสักหน่อยวะพี่จะแม่งกัดขาพี่โคตรฮาเลย
เฮ้ย ไม่ฮานะมึงฮาเด็กกูไม่ฮา
ไอตัวไหนมันตีกันอ่ะป้า
ไม่รู้อ่ะมาเรียง
มันรวมกันหมดน่ะ
ที่นี่ป่ะที่นี่ป่ะ
ข้าวจ้ะ
มาตีกันเรื่องอะไรครับ
ข้าวไปน้ำเนี่ยค่ะ
ฮะ มันหิว
เออน้ำให้อย่างนี้พี่ เร็วเร็ว เร็วเร็วข้าวอย่าลีลา
ตีกันเรื่องอะไรครับผมหิวผมหิวเป็นไงอย่างว่ามันมีปัญหาเรื่องปากท้องนะครับผม
ใช่ลิงก็ตีกันไง
ลิงก็กระทบไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราอาจจะถามเรื่องปากท้องของลิงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเอาว่า นี่ ให้กับมือได้เลยนะครับ นี่เก่งจังเลยโอ้ เฮ้ย
อ้าวชิบหายแล้ว
มีถุงว่าเร็วเร็ว
โอ้ยป้าขอบคุณครับ
เทให้เลยเหรอเอาเทให้เลยเหรอ
เออมาได้มาเทข้าวโพดแล้วลิงได้มาเยอะ
อ๋อครับ
ทำบุญไปลูกโชคดีโชคดี
เทข้างในได้ป่ะ
ได้
เดี๋ยวเอาข้าวโพดไปเทข้างใน
อ่า
นะครับผมไม่ใช่แย่งลิงแดกกันแล้วมึงอะ
อ๋อลิงมันชอบกิน
โอ้โหสุดยอดนี่ของสิงคโปร์ใช่ไหมคะ
เอาไปแล้ว
เอาน้ำให้ฝั่งนู้นป้าก็อยากได้เหมือนเขาลูกคนที่หนูทำมาขอให้หนูมีแต่ความสุขความเจริญลูกอันนี้เอาไปให้ที่นู่นนะ
ฮะ โอ้โห เท่าไหร่ปะ
ไปเถอะข้าวร้อยน้ำร้อยเหมือนเขาลูก
อ้าวโดนอีกสองร้อย <laughs> ผมถามหน่อยอยู่เนี่ยตั้งนานเนี่ยเคยเห็นแบบว่าซากลิงตายไหม
มีมีมีสิมีสิป่าช้าลิงอยู่ที่สวนสัตว์สระแก้วสมัยก่อนป่าช้าอยู่ตรงนี้แต่ที่นี่เขาทำใหม่เลยเอาป่าช้าไปอยู่ที่สวนสัตว์สระแก้ว
เอาเหรอครับ เหมือนสัตว์เนี่ยที่เราไม่เคยเห็นซากเนี่ยคือลิงกับช้างป่ะ
อืมไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็นนะดูแลดีครับทอนนะป่ะไม่ใช่ไม่ทอนนะ
นะขอแรกห้าร้อย
อ่า
ไข่ใหญ่ๆแดง
ไข่ใหญ่ๆจะเป็นจ่าฝูงอ๋อลิงเขาว่าต้องไข่เออผมเพิ่งรู้นะ
มึงกับกูอะต้องแย่งกันไปจับฝูงนะตอนนี้ เฮ้ย
โอ้แล้วป้าบอกไม่กัดโอ้โหกัดกันละนาวเลย
เอาโยนให้ตัวเล็กหน่อยตัวเล็กเนี่ย โดนอีกโดนอีก
ไปดีกว่าไปดีกว่า
อุ้ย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 ปิดแฟลชเลยปิดแฟลช
โดนขู่โดนขู่ โดนขู่โดนขู่
แกล้งวิ่งนะวิ่งนะ
ไปดิไปดิ
ไป เอาดิ เฮ้ยโอ้ยกล้องมันจะสั่นนิดนึงนะครับ ผมหลบลิงอยู่ครับ
เอาแล้วแม่งมาแล้วพี่มาแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้ตัวไหนแม่งตีกันกูไม่รู้แล้วเนี่ย
โอ้ยไอตัวนี้จ่าฝูงวะพี่นี้จ่าฝูงไหมไข่เบลอเลย
ใหญ่ครับ
อ๋อตัวใหญ่เฉย
อันไหนจ่าฝูงอะพี่
มันเป็นกลุ่มๆมันไม่มีจ่าฝูงครับคือว่ามีตัวใหญ่อยู่ครับ
อ๋อ
ไปซื้อกล้วยทั้งนึงนะพี่ดูหนุนน้องสักถุงหนึ่งห้าสิบบาท
เอากล้วยถุงนึงพี่กล้วยถุงนึงพี่ให้ข้อมูล
มากครับหายใจไม่ออก
สาเหตุที่มันตีกันคืออะไรสาเหตุที่มันตีกัน
คือมันร้อนครับแล้วคือว่าหงุดหงิดแล้วคือว่าผิดกลิ่นกันด้วย แล้วไม่ค่อยคุ้นกัน
มีผิดกลิ่นด้วยเหรอพี่
ครับ โอเคข้างบนแต่ข้างบนเยอะ
ไปเลยพี่
ลิงเหรอพี่
ครับข้างบนลิงเสียคน
ข้างบนเยอะเลยลิงอะงูอะพี่ หญ้าไม่ตัดเลยข้างนอก
ตรงนี้พี่
โชคดีร่ำรวยครับ
ครับ
สวัสดีครับผมครับพี่
ครับผม อันนี้ไม่ได้ขายเอามากินเอง
เอากินเองครับ
อ๋อมากินเองเหรอ
อ๋อ
ตกใจเลยไม่ใช่ครับปลาหวานของพี่นะ
อันนี้ลิงวอกครับพี่
โอ้ยลิงวอกนี่คืออะไรพี่
คืออะไรพี่
เป็นลิงที่กินอย่างเดียวครับกินแล้วจะหุ่นเหมือนผมเลย
ก็ผมก็เป็นลิงวอกเลยถ้างั้นนั่งดีๆอย่าไปล้นนี่
มึงมานั่งดิ <laughs> เดี๋ยวอาจจะต้องแบบว่าสัมภาษณ์เขานิดนึงเรื่องแบบว่าทำไมถึงต้องตีกันอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องอะไรที่ต้องตีกันครับไปถึง
เรื่องปากท้องครับปากท้อง
ร้อนอากาศร้อน
อ๋อปัญหาเรื่องปากท้องอากาศร้อนด้วยอ๋อปัญหาเรื่องปากท้องนี่มีทุกชนชั้นไปลงไปถึงลิงแล้วตอนนี้แล้วมีเรื่องผู้หญิงบ้างไหมมีเรื่องผู้หญิงบ้างไหม
ท้อง ไม่มีครับไม่มี
อืม
ไม่ได้ไปไหนเลยช่วงนี้
อ๋อไม่ได้ไปไหนเลยเขาตอบมาแล้ว
ใช่ลิงก็ตอบมาแล้ว
<laughs> หรือว่าเป็นเรื่องสถาบันไหมเรื่องสถาบันการศึกษามีบ้างไหม
พอมีเหมือนกัน
อืม
แหมป้อนหนึ่งนะแหมเป็นไง
ดีว่ะ
เฮ้ยพี่เฮ้ยมึงลองไงลองไง
ลองบ้างได้ไหมแล้วเรื่องโควิดเนี่ยตื่นตัวไหมโควิด
โควิดไม่ติดลิงครับ
อ๋อแตกตื่นไหมไม่
ไม่แตกตื่นครับ
แต่แตกในอะ
เฮ้ยพี่มันมีรอยสักที่ตาทุกตัวเลยเหรอพี่
อุ้ย เฮ้ยเออว่ะ
มันไม่มีใครดักกันได้นะพี่มันเป็นความหมายของมันเป็นลิงศักดิ์สิทธิ์พี่นึกออกปะของเจ้าพ่ออย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาตรงหน้าเองครับ
มันขึ้นมาเองด้วย
ขึ้นมาเองไม่มีใครไม่มีใครจับลิงสักหน้าได้ครับ
จริงเหรอ จริงเหรอพี่
ครับ
มันขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
เวลาลิงตายไม่ค่อยเจอศพเจอซากนะพี่
เจอครับแต่คือว่ามันจะหวงมันจะลากไปจนกว่าคือว่า
เจอใช่ไหมพี่ที่นี่ อ๋อก็คือมันมีระบบจัดการของกลุ่ม
มันจะลากหางไปทั่วจนเหม็นเน่าแห้งไปเลยเงี้ย
ส่วนใหญ่มันตายเพราะอะไรครับโอ้โหไอ้ที่ตกใจเลยมายืนกูนึกว่าลิง
ไม่ตายส่วนใหญ่ไม่แก่ครับป่วยอย่างเงี้ยครับ
อ๋
แก่ตาย
เหมือนคนเลยครับเหมือนคนเลย
อ คือส่วนใหญ่จะป่วยตายอะพี่เหรอเราให้กับมือได้เหรอพี่อย่างเงี้ย
กิน
ไม่ได้
อ๋อได้ได้
มันชอบกินแล้วมันก็เลือกไงมันจะเลือกกินดีๆก่อน
อ๋อเหรอฮะอ๋อคือฉลาดอะเรายังเลือกกินเลยนี่ใช่ไหม
ครับแล้ว
ครับ
<laughs> แล้วอนาคตจะตีกันอีกไหมคุณว่าคุณจะตีกันอีกไหม
ถ้าไม่ออกผมตี
อืมคิดยังไงเกี่ยวกับลุงประยุทธ์ครับผม
อยู่นานมากเลย
อ๋อเขามีความเห็นว่าอยู่นานอยู่นาน
อ่าอยู่นานมาก
อยู่นานพอตัวแล้วแต่ละทีนี้
แล้วแต่ลิงเหรอ
แล้วแต่เขาอ่ะ <laughs> แต่เขาละทีนี้ทีนี้
ไอ้ว่าแวกแน่
เฮ้ยพี่
ไอ้ว่าแวก
โอ้ยพี่หลายตัวแล้วพี่ตัวเดียว
อ่า อ่าเลี้ยงลิงได้นะครับมาแล้วไอ้ลิงครับห้าสิบบาทครับ
เฮ้ยพี่ มันจะล้วงกระเป๋าชิบหายแล้วมันเห็นนั่งนานมั้งเนี่ยมันนึกว่าหุ่น วอกแวกวอกแวกลงก่อนวอกแวก
อ๋อผมรู้แล้วมันอยากกินอะไรมันอยากกินมันกลัวตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
อ๋อแต่กลัวตัวใหญ่อันนี้มาอยู่ใกล้ๆตัวใหญ่กัดที่
โห
นี่ไง
มันกระโดดใส่
กระโดดใส่หลังนี่ก็เยี่ยเลยอะแสดงว่าเชื้อคุณจะเชื้อลิงเยอะนะ
เอ้ย ใช่สมัครงานอีกแล้วบอกเดี๋ยวผมคุมให้
เอาอีกแล้ว
มีแบงค์ย่อยไหมเรา
ฉลาดนะมึงเนี่ย
ถือไปถือไปเป็นไกด์ให้พี่หน่อยเป็นไกด์
เอาไปถือให้หน่อยดิเอาถือให้หน่อยเป็นไกด์หน่อย
เป็นไกด์ให้พวกพี่หน่อย
เอาเป็นไกด์ให้หน่อยเอาถือไป ชื่ออะไรเนี่ย
ไกด์อะไร
มึงบอกไก่เดี๋ยวเออได้บอกไก่ไก่ให้มึงเต้นไปเลยเออลิงเขาก็เต้นไก่ไก่ได้นะ
ยังไงวะไก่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 
ไก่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 
ฉกกล้วย ให้เลยให้เลยให้เลยเห็นนะลิงก็ตามเองแล้วไม่ตามข้าละ โอ้ย ผมไม่ต้องมีคนไล่ว่ะไม่งั้นมันโดดใส่เราจ้างไกด์อ่ะ
พี่อ่ะใส่เสื้อสีแจ๊สไง
เกี่ยวเหรอ
ใช่พี่ใส่แจ๊ส
อ๋อมันชอบเสื้อสีจ้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ชอบเสื้อสีแจ๊สเปลี่ยนเป็นมือถือนะครับผมบอกมือถือพอได้อยู่เพราะมือถือภาพมันจะไม่ค่อยชัดไง
โอ้โห
คือเหมือน
ชัดเท่ากันเลย
ตอนนี้ผมหาแล้วผมหาลิงแบบใส่กันอยู่เพราะว่าที่นี่เขาจะใส่กันในนี้เลยจริงๆมันก็แบบว่าถ้าว่างๆเนี่ยมาเที่ยวข้างในอ่ะแม่งเฟี้ยวดีนะ
อ๋อ เออ
เหมือนเคยเข้าไปทีนึงอ่ะพี่
ข้างในนะใช่ไหม
ใช่ข้างในอ่ะเป็นแบบว่าเก่าๆแบบเก่า
ของประวัติศาสตร์อ่ะ
เจอเก่าจริงๆอ่ะ
ตัวเล็กไล่พี่หน่อยดิเมื่อกี้มันโดดใส่พี่เดี๋ยวน่ะเดี๋ยวนะ
ผมสอบถามแล้วข้างต้นนะครับเมื่อกี้ครับอยู่กับผมจ๋องแจ๋งนะครับผมจ๋องแจ๋งนิวครับสอบถามข้างต้นคือร้อนนะครับคือลิงทั้งหลายเนี่ยร้อนแล้วก็ผู้ก่อเหตุตอนนี้โดนคุมประพฤติแล้วโดนกักตัวสิบสี่วันแล้วอันนี้ไม่เป็นโรคแต่ว่าข้างต้นเนี่ยสิบสี่วันก่อนเพื่อตรวจสอบอะไรทั้งหมดใครจุดเริ่มต้นใครอะไรเพราะว่าตอนนี้ทางโซเชียลเนี่ยลือกันไปใหญ่แล้วว่าพฤติกรรมรุนแรงเหตุร้ายเหตุไม่ดีต่างๆนะครับผมแต่ลิงที่นี่น่ารักครับ
ครับผม ข้อมูลทั้ง อ่า เหรอ
น่ารักมาก
น่ารักจะกัดผมแล้วนะครับ
เอ็งไม่ให้มันเอ็งถือของไอ้ปลาเข้าไปตรงกลางมั้งเนี่ยมันได้ไปที่อื่นมั้ง
เออ เออ
โดนละโดนละโดนละมันจ้องละ
เนี่ยโดนแล้วโดน
เฮ้ยโยนไปทางโน้นนี่
เออโยนไปงูเนี่ยงูงู เออ
น่ารักเยอะ
หลังจากสอบถามตอนนี้หาจ่าฝูงไม่เจอเพราะว่าหัวหน้าแก๊งของหลากหลายแก๊งตอนนี้หลบตัวอยู่ซ่อนตัวอยู่นะครับ
ที่ผมดูในโซเชียลมาเนี่ยตอนนี้มีสามแก๊ง
มีสามแก๊ง
มีคมสารพระการป่ะ
<laughs> มีคมสามประการแต่ว่าตอนนี้เราไปหาไม่เจอแล้วคมสามประการไปสอบถามคร่าวๆก็มีแต่พวกริ้วล้อแล้วที่ออกมารับแทนแล้วตอนนี้เพราะว่าตอนนี้โซเชียลโจมตีหนักมากนะครับแต่ว่าลิงทุกตัวบอกเลยว่าไม่ได้อาการไหนทั้งสิ้นแต่ว่ามันเป็นพวกเรื่องอากาศร้อนแล้วก็เรื่องปัญหาปากท้อง
ไม่เจอแล้ว ปากท้องเป็นหลัก
ปากท้องเนี่ยเป็นหลักนะครับผมปัญหาปากท้องเป็นหลักแล้วแล้วก็มีความเชื่อว่าลิงที่นี่เป็นลิงศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อพระการแล้วก็ที่นี่นะครับบางตัวจะมีรอยสักที่หน้าขึ้นมาเฉยเลยนะครับผมเฟี้ยวมาก
รอยสักที่หน้า มันดูรุ่นรุ่นไล่ๆกันหมดเลยนะลิงนะ
เออเนี่ยมันรุ่นไล่ๆหมดเลยอ่ะ
ห้ามปีน
ห้ามปีนเป็นไงสั่งได้
ห้ามเป็นห้ามเป็นตอนนี้รายงานสดอยู่กับดีเจอ๋องแองนะครับผมเมื่อกี้กูอ๋องแองว่ะ
จับแจ๊บอะไรวะ
<laughs> จ๋องแจ๋ง
จ๋องแจ๋งถ้าเช็คได้เลยเรื่องปัญหาปากท้องเนี่ยเริ่มแย่งกันแล้ว
ตอนนี้คือผมบอกเลยว่าปัญหาปากท้องเป็นเรื่องหนักแล้วผลกระทบมาทางลิงแล้วตอนนี้เริ่มแย่งกันกินแล้วคล้ายๆคนแหละคนก็เป็นธุรกิจเถื่อนที่ยิงกันอะเหมือนในพวกนักการเมืองที่มันแย่งเงินกันแล้วก็ฆ่ากันนะนะ
อืม
คล้ายๆกันอะมึงกับสัตว์คล้ายกัน <laughs>
ครับผม
คือสอบถามพี่เขาเนี่ยคนแถวนี้เขาอยู่ไงเขาบอกว่าเขาอยู่ปกติแหละบางร้านเขาก็ให้อาหารลิงด้วย
จ้า เออช่วยผมด้วย
ตอนนี้สถานการณ์สงบสุขแล้วผมถามลิงบางตัวเมื่อกี้ข้างบนด้วย
มีอยู่สองปัญหา
แป๊บนึงนะพี่ก็คับกับผมนะ
โอ้โหดูดิเฮ้ยมันอยู่ได้ไงวะ
เฮ้ยเขย่าหัวใหญ่เลยว่ะ
เฮ้ยมันกัดด้วยมันแทะด้วยมันแทะเสื้อด้วยเห็นนะ
เฮ้ยเหรอ
นี่ถ่ายถ่ายถ่ายแปะได้ครับ
สอบถามแล้วส่วนใหญ่เป็นเรื่องปัญหาปากท้อง
ปากท้องกับพวกพ้อง
เพราะว่าหลักพวกพ้องหมดนะครับผมฉลาดนะลิงมันฉลาด
เออลิงฉลาด
ที่นี่วันนี้ผมบอกเลยว่าเราเคลียร์ละเตรียมเพราะอะไรแต่ว่าเราหาหัวโจไม่เจอตอนนี้ว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
แต่ผมพอรู้เหมือนกันหัวโจก
ที่ไหนอะ
ชอบยืนพูดโมโหบ่อยอารมณ์ร้อน
ถ้าเราสันนิษฐานนะพี่หัวโจกเนี่ยเราจะดูง่ายๆอายุเยอะขี้โวยวายแล้วก็ฉุนเฉียวบ่อย
ฉุนเฉียวบ่อยใช่
ฉุนเฉียวบ่อยจะตอบไปเรื่อยบ่อยอันนี้จะเป็นหัวโจกนะครับ
อืม พวกพ้องเขาเนี่ยผมก็มีข้อสังเกตไม่กี่อย่างง่วง
ง่วงบ่อย
ง่วงบ่อย
อ๋อไอพวกหาวสุดคอสุดปากอะไรอย่างเงี้ยไหม
ใช่ แล้วเดินไม่ค่อยถนัดแล้วเพราะว่าแก่
อันนี้คือถ้าเป็นพวกเขานะสันนิษฐานเอาไว้ก่อน
พวกเขาพวกเขาใช่
แต่สอบถามลิงลูกน้องเมื่อกี้ก็ได้ใจความว่าเขาแย่งอาหารกัน
ใช่
ลำบากปากท้องแล้วก็อากาศร้อนไม่มีแอร์ปางสามยอดนะครับมาเที่ยวกันได้ข้างในเท่มาก
ครับผม ครับผม
สวยข้างในพี่ๆอะไรที่นี่ใจดีหมดนะครับผมตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วไม่มีอาวุธหนัก
ใครจะมารับต่อเนี่ยเขาเคลียร์กันอยู่นะตอนนี้
อ่ะเขาเคลียร์กันอยู่เห็นลิงลูกน้องบอกนะบอกว่าลูกพี่เขาโพสต์ไปในทางตัดพ้อว่าเอ้ยตอนนี้มันเหนื่อยใจแล้วอ่ะ
มันเหนื่อยแล้วด่าผมอย่างเดียวเลย
คือคนในโซเชียลด่าเขาอย่างเดียวท้อใจเขาบอก
ใช่อ๋อลิง
เขาก็ไม่รู้ทำยังไงยังไงก็เรามาหาคำตอบลงพื้นที่แล้วนะครับตอนนี้หาคำตอบได้แล้วร้อนกับหิวหลักๆนะครับเรื่องผู้หญิงไม่มี
คือ ไม่มีไม่มีเรื่องผู้หญิงไม่มี
<laughs> เรื่องผู้หญิงไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่าไม่มีนะครับผมสนุกสนุกดีเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับผมฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับจะได้มีแรงทำคลิปกันต่อไปนะครับผมตอนนี้ถุงเท้ามาแรงไปหลายร้อยคู่แล้ว
ค้างอยู่ อยู่ที่บ้านหลายร้อยคู่แล้ว
ไปหลายร้อยคู่แล้วยังไม่ไปประมาณพันกว่าคู่นะครับผมฝากด้วยนะครับเดี๋ยวจะฝากฝังว่าลิงอาจจะออกมารับผิดชอบอะไรบ้างนะครับผม
ครับผม
คนไทยรออยู่กูว่าไม่รอดหรอกทำเรื่องลิงอยู่ดีๆนะกูว่าทำเรื่องลิงอยู่ดีกูว่าไม่รอดหรอกไอ้เหี้ยเชื่อมั้ย
จูงกันไปจูงกันมาไอ้เหี้ยเอ้ย
จุงกันไปจุงกันมาโดนอีกแล้ว
ลิงก็คล้ายๆคนคือป่วยตายที่เรามาหาคำตอบกัน
ใช่ครับป่วยตายแต่ลิงจับฝูงแบบจะตายยากหน่อยเขาจะอยู่ไปเรื่อยๆ
ยาวๆ เอาเข้าอีกแล้วเหรอ โอ้ยเหี้ย
ไม่เคยคิดเลยครับว่าเราจะได้ข้อมูลจากเด็กนะครับผมเฮ้ยลิงเขาไม่ยุ่งกันคือมันมีฝั่งไหนบ้าง
มีสี่กลุ่ม
สี่กลุ่มสี่แก๊งแก๊งไหนบ้าง
ไม่รู้
อ้าวชี้เหี้ยแล้วมึงรู้เนี่ย
ปางสามยอด
สี่กลุ่ม
อ่าปลาสามยอด
สัมภการ
อ่า
บนตึก
ลิงตึก
ลิงตึกคือลิงไหนอ่ะ
เนี่ย
ลิงที่อยู่ตามบ้านเหรอ
ครับ
เอาเหรอ
ลิงเทศบาล
อ๋อลิงเทศบาล
อ๋อมีลิงในข้าราชการด้วยลิงเทศบาล
อ๋อลิงในเครื่องแบบลิงวินเทจ
ครับ
ลิงอยู่วัดแล้วก็ลิงอยู่ตึกเราเห็นความไม่สามัคคีของลิงเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ลิงอยู่บ้าน
ผมไม่ได้เห็นครับ ทีวี
จะจูงเข้าไปอีกแล้ว ชอบจูงเด็กไงมึงอะ
ขอบคุณมากครับผมอยู่กับผมครับจ๋องแจ๋งนะครับผม
ครับปองครับ
ครับผมขอบคุณครับสำนักงานจ๋องแจ๋งนะครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากครับ
จ่ายค่าไกด์ไปแล้วด้วยเป็นไง
จ่ายไปแล้วด้วยครับผม เดี๋ยวถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวโดนไอ้เนี่ยตี
วันนี้จ๋องแจ๋งนิวจบแล้วครับ
น้องแจงนิวจบแล้วครับ
บ๊ายบาย
โอเค